สวัสดีครับพี่น้องช่องเกษตรปันสุขของเฮาทุกๆท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ้งควายงามนะครับ ผมอยู่กับคอกนะครับฮ้อยนัทมื้อนี้นะครับฮ้อยนัทสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นะครับ ผมมื้อนี้นะครับมีมานำเสนอพี่น้องเฮาอยู่จักตัวครับ
มีอยู่สามรายการครับวันนี้
นะครับมีอยู่สามตัวสามรายการนะครับมื้อนี้นำมาฝากพี่น้องเฮานะครับ
ครับผม
เกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกๆท่านนะครับมื้อนี้
ครับ
นะครับฝากที่ตั้งเฮานะครับ
ครับที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทรครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์สี่เจ็ด สี่สองสี่สี่ครับ
นะครับเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้เนาะครับผม
ครับได้ครับผม
นะครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจรายละเอียดควายนะครับ สามารถโทรหรือว่า add ไลน์นะครับพี่น้องสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้
ครับผม
นะครับ มาเบิ้งเลยครับพี่น้องกับรายการที่แรกตัวนี้
ครับผม
นะครับรายละเอียดเพิ่นนะครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นสาวน้อยอายุสิบปีนี่นะครับ
นะครับ สาวน้อยอยู่นะครับตัวนี้
ครับผม
นะครับเบิ้งลำตัวเนี่ยคิงมันครับพี่น้อง
แม่นครับตอน
นะครับเพิ่นเพิ่งแทงเขาไปไหมเนาะครับ
แม่นแม่นครับ
นะครับผมเบิ้งเอาเลยครับพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนมาดีเลย
อยากตื่นๆอยู่ ครับ
นะครับ ตัวนี้สายเลือดเพิ่นทั้งเลยครับ
เพิ่นเป็นลูกพ่อกลมครับเพิ่นมาจั่งซี้ล่ะลูกพ่อกลม
นะครับ
แต่ว่าสายสายเพชรอุดรครับ
เพิ่น โอ้เพิ่นเป็นควายสายเพชรอุดร
แม่นครับผม
นะครับพ่อเพิ่นครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเพิ่นเซิงกรมปศุสัตว์ก็สิเป็นใบสีชมพูครับ
ครับผม
ใบสีชมพูเกี้ยกระดาษสีชมพูอ่อนนะครับผู้เฒ่าเซิงไว้
ครับ
นะครับอยู่น้ำบ้านครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยตัวนี้
ครับ
นะครับเพิ่นสูงไรเป็นไดครับ
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกลบ
ครับ
นะครับ ผมผิวดีอัตลักษณ์งามเลยครับตัวนี้
นี่ครับ ตัวดีเลยครับตัวนี้
นะครับถือว่าเนี่ยนางมาดีเลย
ครับ
นะครับ พี่น้องเบิ้งเอานะครับ ตัวนี้แบ่งพี่น้องเข้าไปเลี้ยงรายเป็นไดครับ
ตัวนี้ผมเปิดสองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่พันบาท
แม่นครับผม
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งครับราคาครับพี่น้องมือนี้ถือว่าพิเศษสุดๆเลยครับ
ครับ
นะครับต่อรองได้บ่ครับนี่
ราคาก็คุยกันได้อีกครับผม
คุยกันได้อีกครับ ผมแถมฟรียังไงครับนี่
ครับ ก็แถมนี่ครับ แถมกระแลงแขนคอแม่ครับ
จัดส่งให้บ่ครับราคานี่
จัดส่งได้อีกครับ ราคาทบตนะ
แถมฟรีจัดส่งฮอดหนาคอครับพี่น้อง
<laughs> ครับ ครับผม
เบิ้งเอาครับ ผมควายงามเลยครับพี่น้องมือนี้นะครับให้เบิ้งหน้าตาอัตลักษณ์ของเขาเพิ่นได้จักหน่อย
นี่ครับ
นะครับ ตาแต้มชัดเจนเนาะครับ
ครับตามแต้มง่ายเลย
แต้ม แก้มจ้ำครับพี่หมอก
ครับคอก็ใหญ่ครับเรียกว่ายิ่งใหญ่เลย
นะครับ เบิ้งเอาครับพี่น้อง นะครับ ผม สันคอใหญ่เออมะพร้าวครับแข้งขากระดูกเล็บดี
ครับ
นะครับ สันประคอคอไปเคียงเลยครับพี่น้องควายหน่อยตัวนี้นะครับท้ายมักนาวตัดย่างสวยเนาะครับนี่
ครับ
นะครับ เบิ้งเอาครับพี่น้องพุ่มหางนะครับเงาหางนะครับสวยๆว่ามีตำหนิเนาะครับ
ครับว่ามีตำหนิครับ
สามารถต่อรองได้ครับ ผมตัวนี้เป็นควายน้อยอยู่ครับนะครับ
ครับต่อรองกันได้ครับ ครับผม
อายุได้
อายุสิบปีหนึงนี่นะครับ
นะครับ เป็นลูกพ่อกลมสายเพชรอุดร
ครับผม
นะครับ ส่วนสูงของเพิ่นก็อยู่ที่
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้า
ครับผม
นะครับ ผมเบิ่งเอาครับพี่น้องราคากะสองหมื่น
สองหมื่นสี่ครับ
สี่พันบาทครับพี่น้อง
ครับ
สองหมื่นสี่พันบาทเท่านั้นต่อรองสอบถามเพิ่มเติมกันได้
ครับผม
นะครับเอาพาไปเบิ่งกับรายการที่สองนะครับ
ครับผม
เอาครับพี่น้องนะครับ มาเบิ้งกับแม่ที่สองนะครับ ตัวนี้
ครับผม
นะครับ ตัวนี้เป็นแม่เผือกเนาะครับ
ครับตัวนี้เป็นแม่เผือกสาวครับ
นะครับ ผมเพิ่นสูงไรไปไหนครับ
สูงร้อยสามสิบสองบวกลบครับ
ร้อยสามสิบสองครับพี่น้องนะครับ เป็นแม่สาว
ครับ
นะครับ ผมเผือกฝ่ายงามเลยครับตัวนี้ครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
สถานะเพิ่นเป็นไงครับตอนนี้
ตอนนี้เพิ่นผสมกับพอไข่มุกขาวครับ
นะครับผสมมาให้กับไข่มุกขาว
ครับผสมได้ยี่สิบห้ามื้อนี้แล้วครับ
นะครับ เป็นควายเผือกคือกันเนาะครับ
แม่นครับผม
พอพันธุ์ควายเผือกครับพี่น้องครับ ผมผสมไว้ให้ได้ยี่สิบห้ามื้อนี้
ครับผม
นะครับ ถือว่าพันธุกรรมดีๆครับนะครับผสมไว้ให้นะครับ ถือว่าซื้อหนึ่งให้พี่น้องเข้าไปรุ่นต่อ
ครับผม
นะครับ ตัวนี้งามๆครับผมนะครับ ถือว่าเพิ่นเป็นเผือกที่บ่มีกะเลยครับพี่น้อง
แม่นครับเผือก
นะครับ ตัวนี้สวยเลยครับผมนะครับ
งามนะครับตัวนี้
เงาหางนะครับท้ายก็สวยนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาตัวนี้นะครับ ราคาแบ่งพี่น้องเข้าไปหลายเป็นไงครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
นะครับ พี่น้องราคาถึกๆนะครับผมสามหมื่นห้าพันบาทตอนนั้น
ครับสามหมื่นห้า
นะครับ พี่น้องเขามีงบเท่าใดก็สามารถคุยกันได้เนาะครับ
ครับผมคุยกันได้ครับ
เดี๋ยวให้เบิ้งหน้าตาเพิ่นเล็กน้อยครับผม
ครับ
นะครับ หน้าตาวงเขาเพิ่นรายละเอียดเพิ่นนะครับ พี่น้องเบิ้งเลยครับนะครับ สวยเลยครับกระบาลใหญ่นะครับ เขาเปิดกว้างครับพี่น้องแข้งขานะครับ พี่น้องเบิ้งนะครับ แข้งขากระดูกเล็บเพิ่นนะครับ ถือว่าธรรมชาติของเพิ่นเนาะครับนี่
ครับผมแม่นครับบ่ได้
นะครับ
ดัดแปลงบ่ได้ตกแต่งครับ
พี่น้องเบิ้งเอาเลยครับผมนะครับ ถือว่าควายเลี้ยงมาแบบธรรมชาติครับนะครับสวยๆครับเงาหางนะครับ เงาหางคุ้มหางยาวๆเลยตัวนี้นะครับโอ้โหครับพี่น้องครับผมตัวนี้นะครับ ผู้ใดกำลังหาควายเผือกนะครับ ผมนะครับควายเผือกที่เป็นเผือกฝ่ายด้วยครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม
ถือว่านวลดีเลยนะครับ ผิวพรรณดีนะครับ พี่น้องครับผมเขาค้ำแก้วครับพี่น้องตัวนี้นะครับสวยๆครับตัวนี้เป็นแม่เผือกสาวนะครับ สูงอยู่ร้อย
ร้อยสามสิบสองบวกลบครับ
ร้อยสามสิบสองครับพี่น้องนะครับ สถานะผสมไม่ให้กับไอ้
กับไข่มุกขาวครับ
ไข่มุกขามไข่มุกขาว
ครับไข่มุกขาว
นะครับ ได้ยังมือครับ
ได้ยี่สิบห้ามื้อนี้ครับ
ยี่สิบห้ามือนี้ครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ กับราคาเบาๆ
ครับ
นะครับสามหมื่น
สามหมื่นห้าครับ
ห้าพันบาทต่อรองได้เหมือนเดิม
ครับผม
นะครับ จัดส่งให้ถึงที่คือเก่านะครับ
ครับผม
นะครับเราไปเบิ่งรายละเอียดกันต่อกับแม่ที่สามนะครับ
ครับผม
เอาครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกับแม่ที่สามนะครับ ตัวนี้
ครับผม
นะครับ แม่บอกแม่พันธุ์ใส่ใหญ่อีกนะครับ
ครับ
ตัวหนึ่งครับพี่น้องเพิ่นสูงไรเป็นไงครับแม่นี่
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบสองบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบสองครับผม
ครับผม
นะครับ ผมแม่ใหญ่ๆนะครับ แม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้
ครับผม
นะครับ สถานะเพิ่นเป็นไงครับ
ตอนนี้เพิ่นผสมกับพ่อเก่าเจริญได้อาทิตย์หนึ่งครับผม
ผสมไว้ให้กับเก้าเจริญ
ครับผม
นะครับ ได้อาทิตย์หนึ่งครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ส่งลูกนะครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องแม่นี่
ครับ
นะครับ เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับผม
นะครับ ตัวที่สองพร้อมสิไป
ครับผม
นะครับ พี่น้องถือว่าควายยังสดๆอยู่
ครับผม
นะครับ พี่น้องเบิ้งครับอัตลักษณ์หน้าตามาดีเลยนะครับ ผิวดีสีดอกเราสวยครับพี่น้องตัวนี้นะครับ ผมนะครับซื้อหนึ่งถือว่าเอาไปรุ่นสอง นะครับกับราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองพันบาท
ครับผม
ครับพี่น้องสี่หมื่นสองพันบาทนี่คือราคาเปิดครับ ราคาต่อรองกับมีนะครับ
ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยครับหน้าตาหน้าเขา นะครับอัตลักษณ์เพิ่นนะครับพี่น้องคออ่องเป็นมะพร้าวครับแข้งขากระดูกเล็บธรรมชาติเลยครับตัวนี้ นะครับพี่น้องสวยครับนะครับโดยรวมเราถือว่าบ่มีตำหนินะครับ
ครับว่ามีตำหนิครับผม
นะครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวหมุนเพิ่นมาทั้งพี่อีกหน่อยนะครับ
ครับผม
นะครับให้พี่น้องเฮาเบิ้งอีกลายหนึ่งนะครับพี่น้อง
นี่ครับ ง่ายครับตัวนี้อ้างดีขนาดครับ
ถือว่าเป็นแม่ที่โค้งใหญ่แล้วก็ได้ยาวได้ใหญ่พร้อมนะครับตัวนี้
นะครับ นี่ครับ
นะครับพี่น้องถ้าติดท้องมาถือว่าเป็นกำไรพี่น้องเลยครับตัวนี้มีแต่กำไรแน่นอน
ครับผม
นะครับเพราะว่าเพิ่นยังสดๆอยู่นะครับควาย นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับ สวยๆเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับเป็นแม่บล็อกนะครับใหญ่ๆนะครับสูงร้อยสี่สิบสองนะครับ
ครับผมร้อยสี่สองครับ
นะครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับผม
นะครับสถานะตอนนี้ของเพิ่นก็คือ นะครับ
ผสมกับพอเก่าเจริญได้อาทิตย์หนึ่งครับผม
ผสมไว้ให้กับเก่าเจริญครับพี่น้องพันธุกรรมควายยักษ์นะครับผม
ครับ ครับผม
นะครับ ไว้ได้เจ็ดมือรอบหนึ่งโอ้
ครับผม
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งครับ
นะครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับสวยๆกับราคาเปิดไว้ว่าแพงนะครับตัวนี้
ครับ เปิดไว้สี่หมื่นสองครับ
ครับต่อรองสอบถามกันได้เหมือนเดิมครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเบอร์โทรกับแปะไว้ให้อยู่ในคลิปเลยครับผมมือนี้พี่น้องเข้ามักตัวใดก็สามารถเลือกชมได้
ครับผม
นะครับหรือว่า add ไลน์สอบถามนะครับฮ้อยนัทเพิ่มเติมกันได้นะครับมือนี้มีมาฝากพี่น้องเฮาสามรายการซ้ำนี้เนาะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องสามารถติดตามนะครับคลิปใหม่ๆนะครับควายงามราคาถึกๆได้นะครับมือนี้ขอบคุณพี่น้องที่เบิ้งให้จนจบครับผมก้าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม